Healthy Home เพราะสุขภาพดีๆ เริ่มต้นจากที่บ้าน
อืม
อือหือคุณนัทเดี๋ยวนะ นี่โบนัสออฟฟิศออกได้ไงจ๊ะสั่งอาหารมาเหมือนจะเลี้ยงคนทั้งหมู่บ้านขนาดนี้ ไม่สั่งมาเยอะขนาดนี้อะนะ
เปล่าพี่เอ enjoy eating อ่ะ
Enjoy eating
อืม
นี่เราสั่งมาแต่ของหวานเหรอ
เมื่อกี้ดูเขารีวิวไงเลยอยากกินบ้าง
เหรอ นี่ยังมีสั่งอะไรมาเพิ่มเติมอีกป่ะเนี่ย
อืม มีอีกเยอะอันนี้ออเดิร์ฟ
เออ เหรอจ๊ะ
อืม
นัทพี่จะบอกให้นะ
อืม อืม
enjoy eating ของนัทก็จริงอะแต่ร่างกายนัทเนี่ยเขาจะไม่ enjoy ด้วยนะ
อืมพี่เอปกติของพวกนี้ใครเขาก็กินกัน
อะไร <laughs>
อืม
ใช่ มันปกติ มันก็ปกติจริงนั่นแหละ
อืม
แต่จะบอกว่าร่างกายเนี่ยเขาพูดไม่ได้นะว่าฉันอยากกินอันนี้ อันนี้มีประโยชน์สำหรับฉันนะ อันนี้ไม่มีประโยชน์นะ เขาบอกเราไม่ได้ แล้วอย่างหนึ่งนัดกินไปแบบนี้เนี่ย
อืม
เคยได้ยินคำนี้ไหม you are what you eat อะสุขภาพนัดก็จะเป็นอย่างที่นัดกินนั่นแหละ แล้วดูสิ โอ้โห ชาเชอ ชานมไข่มุกสั่งมาทำไมตั้งสองแก้วเนี่ย สั่งมาให้พี่เหรอ พี่ไม่กินนะ
โหพี่เอกำลังอร่อยเลยมาวิชาการอีกแล้ว ถ้าให้เดา
อืม
ซีนนี้คุณหมอต้องเข้าใช่ไหม
เฮ้ยรู้ดีจังนะเรา อ่ะ
อืม
อยากกินก็กินไป
อืมกินไหมพี่เอ
ไม่
กินเถอะ
ไม่
อร่อยนะ
อย่า
อร่อย
อย่า อย่า อย่า
อืมอย่าแอบกินนะ
ไม่
อืม
จ้างให้ก็ไม่กิน
หรอ
อืม
อืม
เดี๋ยวต้องไปตรวจความดันโลหิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณณัฐิรุตหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเออแต่ค่าขายประกันยังไม่สะดวกนะครับ
ไม่ได้มาขายประกันค่ะ แต่สะดวกคุยเรื่องสุขภาพสักครู่ไหมคะ
อ๋อ ได้ได้ครับ
สวัสดีค่ะ น้องนัทพี่เอ
อุ๊ย
เออ
มายังไงคะเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องนัทกับพี่เอทราบไหมคะว่าในปัจจุบันเนี่ยโรคเบาหวานความดันหรือว่าไขมันในเลือดเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมการกินของเราโดยทั้งนั้นเลยนะคะ ในทางการแพทย์เราเนี่ยเรียกโรคกลุ่มนี้ว่าโรค เอ็น ซี ดี ซึ่งเกิดจากพฤติกรรมการบริโภคของเราในปัจจุบัน แล้วก็ไม่ได้เกิดจากคนวัยสูงอายุอย่างเดียวแล้วนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยเกิดกับคนวัยทำงานแล้วก็วัยรุ่นมากขึ้นแล้วนะคะ
อ๋อ
เห็นไหม เชื่อที่พี่เตือนหรือยัง
แล้วทำยังไงถึงจะลดความเสี่ยงจากโรคนี้ได้ครับ
ง่ายๆเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาลดอาหารที่เรากินในชีวิตประจำวันกันก่อนก็ได้นะคะ เริ่มแรกเลยในอาหารเป็นพวกอาหารผัดหรือว่าทอดนะคะ เราอาจจะลองหันมาทานเป็นพวกต้มนึ่งอบลวกตุ๋นให้มากขึ้นนะคะ ใครที่ชอบทานเป็นพวกเบเกอรี่หรือว่าพวกขนมหวานบ่อยๆเนี่ย เราอาจจะลองหันมาปรับเปลี่ยนเป็นผลไม้สดดู แต่เคล็ดลับก็คือเราจะไม่จิ้มพริกเกลือนะคะ เพราะในพริกเกลือเนี่ยอาจจะมีพวกน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสอยู่ค่อนข้างมาก ส่วนใครที่ชอบทานเป็นพวกเครื่องดื่มหวานๆ อย่างพวกชาไข่มุกหรือว่าน้ำอัดลมเนี่ย เราอาจจะลองปรับมาเป็นเครื่องดื่มประเภทนม หรือว่าเป็นชาที่ไม่เติมน้ำตาลดูก็ได้ค่ะ
โหข้อมูลแน่นมากเลยอ่ะพี่เอหลักการแต่ละอย่างนั้นไม่เคยทำเลยอ่ะ
อืม
ยังไงก็
อ้าว
อ้าว ไปไหนอะพี่เอ
พี่ก็ไม่รู้
เออ
มาเร็วเคมเร็วฮะ อืม
เออ
และยังไง เริ่มกันเลยไหมจ๊ะน้องรักเพื่อสุขภาพที่ดีของนัทนะ
อืม
เอาเลยไหมอึบอึบ
โอเค
อืม
ว่าแต่
จ้ะ
ใครช่วยกินนะ
ใครจะช่วย
อืม
โอ้ยพี่ไม่ช่วยหรอกนะพี่ไม่ขอ
ไม่ได้พี่เอมันเยอะพี่เออะช่วยนัดกิน
ไม่ได้ไม่ได้พี่อะสัญญากับตัวเองไว้แล้วไม่พี่จะไปกินสลัดของพี่สลัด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 
เดี๋ยว
แล้วพี่ก็จะรีบไปทำงานด้วยเธอไม่เอาไม่เอาไม่กิน
แต่ยังไง แต่แต่ว่าเราต้องเติม น้ำตาลด้วยพี่เอ
no no ไม่เติมไม่ไม่ไปละพี่จะไปทำงา
ช่วยช่วยนัดกินก่อน มันเยอะพี่
น พี่จะไปทำงาน
Healthy Home เพราะสุขภาพดีๆ เริ่มต้นจากที่บ้าน